การที่สมัครสินเชื่อแล้วก็รู้ผลไวมากภายในหนึ่งชั่วโมงเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่ดี ถึงแม้ว่ามันจะเป็นการทราบผลเพียงเบื้องต้นเท่านั้นก็นะ แต่นั่นมันก็ทำให้คุณ รู้ได้เลยว่าคุณจะได้รับเงินหรือไม่ แล้วก็แหล่งเงินนี้บอกเลยว่าเขามีสินเชื่อส่วนบุคคลให้กับทุกคนที่ผ่านเกณฑ์การอนุมัติ โดยที่พวกคุณไม่จำเป็นต้องหาหลักทรัพย์ ไม่จำเป็นต้องหาคนค้ำประกัน ซึ่งในส่วนนี้หมดความกังวลไปได้เลย การที่มันเป็นสินเชื่อส่วนบุคคลเนี่ยต้องบอกว่า มันเหมาะกับทุกคนเลยนะที่ต้องการใช้เงินก้อนจริงๆเอามาใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าเงินนั้นเนี่ยจะเอามาใช้จ่ายในครอบครัวซึ่งก็ทำได้หรือว่าจะเอาไว้ใช้ในธุรกิจอาชีพของคุณก็ทำได้แม้แต่จะไปปิดหนี้ต่างๆซ่อมบ้านซ่อมรถไปจ่ายค่าเทอมก็ดี โดยสินเชื่อส่วนบุคคลตัวนี้นะแล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ย มักจะเอื้อนะให้กับบุคคลธรรมดานั่นแหละ แต่เฉพาะคนที่มีรายได้ประจำหรือไม่ก็เจ้าของกิจการ ซึ่งสองกลุ่มคนเหล่านี้ ก็จะได้สิทธิพิเศษด้วยนะคือวงเงินสูงสุดที่ให้ได้คือหนึ่งล้านบาทหรือจริงๆเนี่ยก็ให้ตามที่กฎหมายกำหนดก็คือไม่เกินห้าเท่าของรายได้ ซึ่งในที่นี้ก็หมายความว่าถ้าเกิดว่าคุณมีรายได้ที่มันน้อยกว่า สามหมื่น คุณจะได้เงินอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า เท่า แล้วถ้าเกิดคุณมีรายได้ที่มันมากกว่า สามหมื่น คุณจะได้เงินที่ไม่เกินห้าเท่า ฉะนั้นใครที่ฝันว่าอยากจะได้เงินหนึ่งล้านบาท คุณอาจจะต้องคิดให้ดีนั่นแหละว่าคุณจะต้องมีรายได้ต่อเดือนเนี่ยสักเท่าไหร่ แล้วก็สินเชื่อส่วนบุคคลที่จะพูดถึงในวันนี้ เขามีชื่อว่าสินเชื่อเงิน Backup เป็นสินเชื่อส่วนบุคคลนี้แหละจากบริษัทอาคเนย์มันนี่จำกัด หรือว่าบริษัทอาคเนย์มันนี่รีเทลจำกัด จะบอกว่าในที่แห่งนี้ที่เดียวเนี่ย เขาจะมีสามสินเชื่อให้คุณได้เลือก ก็จะมีสินเชื่อรถแลกเงินสินเชื่อจำนำทะเบียนรถแล้วก็สินเชื่อส่วนบุคคล ในส่วนของสินเชื่อส่วนบุคคลเนี่ยดอกเบี้ยก็ค่อนข้างถูกนั่นแหละเริ่มต้นที่ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี หรือต่อเดือนก็อยู่ที่ หนึ่งจุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ซึ่งก็ให้ผ่อนได้ยาวด้วยนะถึงหกสิบเดือนด้วยกัน สำหรับใครที่อยากจะสมัครสินเชื่อมีสองช่องทางให้ทำนะ คือหนึ่งเนี่ยคุณก็ส่งข้อมูลออนไลน์ก็ได้แล้วก็รอเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับ หรือว่าสอง คุณก็โทรไปสมัครกู้เงินก็ได้ โทรไปเลยที่หมายเลข ศูนย์ สอง แปด หก หนึ่ง ห้า หก ห้า หก แล้วก็กดสอง จะบอกว่าในการโทรไปนะ หรือว่าในการส่งข้อมูลออนไลน์เนี่ย เขาจะมีสองขั้นตอนง่ายๆให้คุณจำไว้นะ ขั้นตอนแรกคือจะเป็นการสมัคร แล้วก็ยื่นเอกสารกับเจ้าหน้าที่ ก็คือจะมีเจ้าหน้าที่เนี่ยมารับเอกสารถึงที่ แล้วก็ขั้นตอนที่สอง เดี๋ยวเขาจะมีการแจ้งผลการพิจารณาเนี่ย ผ่าน เอส เอ็ม เอส ซึ่งภายในหนึ่งชั่วโมงเนี่ยคุณจะรู้เลยนะ ว่าคุณจะผ่านหรือว่าไม่ผ่าน แต่ถ้าเกิดว่าคุณผ่านขึ้นมาเนี่ย เจ้าหน้าที่ก็จะติดต่อกลับมาอีกทีนึง มาแนะนำเพิ่มเติมในขั้นตอนต่อไป ใครที่อยากจะสมัครจริงๆ ขอแค่คุณมีสัญชาติไทยนั่นแหละ แล้วก็อยู่ในประเทศไทย ใครที่เป็นพนักงานประจำรายได้สักหนึ่งหมื่นก็มาสมัครได้แล้ว แต่ก็ต้องอายุงานสักหกเดือนนะ อายุก็ตั้งแต่ ยี่สิบถึงหกสิบ ปี แต่ถ้าคุณเป็นผู้ประกอบการธุรกิจส่วนตัวเนี่ย รายได้ต้องเยอะนิดนึง คือ สองหมื่น บาท แล้วก็ดำเนินธุรกิจมาแล้วเนี่ยอย่างน้อย สอง ปี ส่วนอายุของคุณก็ตั้งแต่ ยี่สิบ จนถึง หกสิบห้า ปีก็สมัครได้แล้วด้วย เอกสารใช้แบบทั่วๆไปเลย สำเนาบัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้าน เอกสารรายได้ที่คุณมีก็อย่างเช่นพวกสลิปเงินเดือนเดือนล่าสุด หนังสือรับรองเงินเดือนก็ได้ แล้วก็อย่าลืม statement หก เดือนด้วย แล้วก็ในส่วนของผู้ประกอบการหรือว่าเจ้าของกิจการส่วนตัวอะไรต่างๆ คุณก็เพิ่มเติมในเรื่องของเอกสารรับรองทะเบียนพาณิชย์ หรือว่าทะเบียนการค้า รวมถึงเอกสารอื่นๆก็ได้ ที่มันแสดงถึงว่าคุณเป็นผู้ประกอบการธุรกิจส่วนตัวตัวจริง แล้วก็อย่าลืมภาพถ่ายกิจการของคุณด้วย รวมทั้งถ้าเกิดว่าใครอยากจะสอบถามเพิ่มเติม ทำได้ผ่านช่องทางออนไลน์นะ ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ ผ่าน ไลน์ ผ่าน เฟซบุ๊ก หรือว่าจะโทรไปที่ศูนย์ดูแลลูกค้าก็ได้ โทรได้ทุกวันทำการเลยตั้งแต่ แปดโมงครึ่ง ไปจนถึง สองทุ่ม